ก็มาข้างหม้อเด้อบัดนี้เอา เครื่องครัวสมุนไพรลงไป อันนี้เป็นใบ ผงชูรสนะครับบ้านผมเอิ้น นั่นก็เอา แป้งนัวลงไป แต่ว่าเกลือนี่เราใส่ก่อนแล้วครับก่อนที่ใส่ผงชูรสเราใส่เกลือก่อนแล้ว แล้วนี่ก็รอให้น้ำเดือดก่อนครับน้ำเดือดแล้วก็เอาไก่ลงไปครับผม ไก่ตัวนี้ก็สิประมาณ2 โลครับ2 โล 3 โลพุ่นละตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยวเราก็ปิดฝาครับผมบัดนี้ก็รอให้มันเดือด บัดนี้เราก็มาจวดตัวนี้ ได้เวลาแล้วจวดครับพี่น้อง <laughs> จวดแล้ว